มาเจอตีเดิม
มหาเทพนี่มันตี้ไหนวะ
ตีตาที่แล้ว
ตาที่แล้วที่เราเพิ่งชนะมันมานะ
เอออี
เออ
เออ
<laughs> จริงปะเนี่ย
อี
ตีเด็กตีมหาเทพเนี่ย
อี อีที่เราไปเนียนป้อมมันมา
ชิบหายแล้วครั้งที่แล้วมันเวทป่านี่เดี๋ยวดึงบัฟนี้ออกแล้วกันทีโมอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าป่ามันน่าจะแถวนี้ไง
มาเรียนซินเรีย
ที่นี่
มาเรียนให้เกิดด้วยนะ
อยากเลี้ยงเกิดแหละ สกัดอ่ะ มันจะโดนเอา
อยู่ทีมก่อน
เออ โอ้ย โอ้โอ้ เอาเลยอ่ะจิ้มจิ้มให้พอใจ
ต้องรออีกหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยใส่เนเทียมมาใส่เนเทียมมาหลัง
โอ้
ใส่เนเทียมมาหลังใส่เนเทียมมาหลัง
ระวังนะ เอามังกรออกดีกว่าไหมนะโอ้โหอีสกัดมึงเข้าแบบไม่เกรงใจเขาเลยเลือดมึงอะ
สามคนนั้นมันยืนด้วยกันนะ จาก เออเอลสูเอลสูคนนี้ยิงไม่ค่อยแม่นยิงไม่ค่อยแม่นยิงไม่ค่อยแม่น
ทำลายให้จ้า
ฉันอยู่ตรงนี้อยู่แป๊บนึง
โอ้
โอ้สวัสดีค่ะเซเนสเทีย
หนีแล้วแปมมี่หนีหนี เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
น้อยมันก็ยังรัดนะไปทำลายกับดัก
เราก็เล่นหายนะจ๊ะระวังด้วย
พอเลนน่าจะเข้าปะบับป่าอยู่
วางก็เอาใหม่เอาสิ
ต๊อบต๊อบ ต๊อบ
อุ้ยมันเกือบตาย
รอด
แอดมิดฟอร์จูนเอารูนอะไรไปอ่ะ
เอลสูยิงจากจุดเดิมเลย
เล่น
ตามพาเวทเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่
เจาะเกาะเหรอเออเจาะเกาะจะได้หมดนะ
มันวิ่งตามตีโมอย่างเดียวเลย ตีมี่หรือตีโมวะกูเรียกชื่อ สรุป
นี่แต้มระวัง
อีมี่
อุ้ยโดนได้ไงวะแสดงว่ามันมีกับดักอยู่ในพุ่มไม้แน่เลยอะดูให้หน่อยดิ
ระวังเร็ว ทำอะไรวะ แอบอยู่ในป่าเหรอไม่อยู่ ไอ้ขึ้นมาทำไม โอ้ยขึ้นมาทำไม
กัดละ
สวยมากซอ
อีนี่ยืนทำ ถอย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 
เรียนเข้าหลังนะ
กดล้างให้แล้วนะอุ้ยเธอแล้วไม่มีล้างรอบนี้โอเคไม่ถึงอยู่
เอ้า อ่าเออ
สวย เห็นไปแล้วมั้ง
เราจับ เราจับให้อยู่
โอ้ยโอ้ยระวังเอลสูเอลสูเอลสู
ไม่มีอะไรก็จะกลับแล้วนะ ไปกลับไปกลับกลับไปให้หมดกลับไปให้หมดกลับไป เอา
นะ
เอาคนเล่นมันออก
เนี่ยดูดิ ชอบมาลุมอะไรกันเลนล่างเนี่ย
เป็นอะไร
ซอหรือว่าเขาจำชื่อเราได้วะ
อ๋อ มีขาสกินเล็บตีนกูเหรอฮะ
แล้วก็ดันเลนเข้าไปให้หมดเลยเพราะมันลุมเลนล่าง
เขาเหมือนเขาแค้นเราอะ
โอ้
อื
หมาป่า
มันน่าจะรอเอามังกรอ่ะ
อยากได้ไอเนี่ยเอลสูอะ
อยากจะพยายามจะไปเอาอยู่
หล่อนเสียป้อมนะจ๊ะนี่แน่ไว้
ต้องค่าเป็น ล็อกลูกเป้าหมาย
เออ
โอเลนติโน่ไม่มา
แซะแซะแซะ พอเรียนไปนี่น้องจับให้แล้วจับไปแล้วจับไปแล้วอ่า
ก็ไปยิงป้อมดิ
ยิงป้อมไปเจ๊แป๊บยิงป้อมไปเลิศ
เออ
<laughs>
อาจจะไม่มีทางชนะเราได้รอบที่สองแล้วถึงเราจะแพ้คิม
เออ